เว้ากันกับบ่ฮู้เรื่องอีกละ แฟนบ่ว่าบอกจังใดน้อคือทักหาอายจะบอกไม่เรื่องทุกใจให้กราบก็ได้ออกมา ได้ บอกบ่ให้ขึ้นยากหลายคันอายออกไป สิคืออยู่บ่ แม่นอยากไปพบไปพอ แต่อายว่า บ่คือดอกนางมอก็แค่อ่านลาแค่รับสายคุยก็หูสึกผิด หากเจ้าหักปานชีวิต สิปากด้วยมีก็บ่เห็นความจาง ก็เจ็บแห่งพลา ที่เจ้าบอกมาใจสิเพมาอยากหายตัวไปอยู่ข้างๆแต่อายก็เห็น ได้แค่รู้ตัว มา มาฮอดมื้อนี้หน้าที่ของน้อง ก็คือฮักเขาสถานะเดิมๆสองมันเปลี่ยนไปแล้วแต่โดนอดีตฮักสองเฮามันกายยังเมา ในทุกเหตุผล มีเขาเป็นแฟนทั้งคนให้โอสาวความเก่าบ่เอาดอก แฟนสิมาพอ สอนอพอสำนีละให้เฝ้ากลับไปเคลียร์กันซะ แต่ผมเข้าตา คงบ่ยากดอกสายโทรเมื่ออายจะที่เฮาลายให้เฝ้าโล เพิ่นถามก็อย่าเผลอบอกคอยหาทางออก อย่าผิดกันเด้อ ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดนะฮะที่กำลังเป็นกระแสอยู่ณตอนนี้ครับพี่น้อง ขอมือคนหน้าตาดีหน่อยจ้า ใครที่ยังไม่เมาส่งเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ มาฮอดเมื่อนี้หน้าที่ของน้องก็คือฮักเขา สถานะเดิมๆสองเฮามันเปลี่ยนไปแล้วแต่โดนอดีตฮักสองเฮามันกายยังเมา ในทุกเหตุผล มีเขาเป็นแฟนทั้งคนให้โอสาวความเก่าบ่เอาดอก แฟนสิมาพอ สอนอพอสำนีละ ให้เฝ้ากลับไปเคลียร์กันซะ แค่ผมเข้าตาคงบ่ยากดอก สายโทร เบอร์อายจะที่เฮาลายให้เฝ้าโล เพิ่นถา ก็อย่าเพ้อบอกคอยหาทางออก อย่าสิพีกันเด้อ
อาจารย์ขอมอนิเตอร์ไม่ผู้หญิงเพิ่นอีกจักหน่อยแน่นะคะ คันมันเป็นไปได้ในใจนี่อยากได้สอง
สุดยอดเนี่ย
แต่ว่าคันเป็นไปได้ยี่ลีในใจอยากได้เบิดบ้านพุ่นละ
เฮ้ย เบิดบานเลยนะเลือกเอาตัวนี้ <laughs> เมื่อนี้อ่ะ
อ่ะอีกหนึ่งผลงานเพลงจ้าจ้า
เมื่อนี้อาศิไม่ได้เล่นตามสคริปต์เลยเนาะเพราะว่าเขาจัดตามใจ
แมน ค่ะ
เพราะว่าเขามาจอยเนาะเป็นบรรยากาศจอยๆเนาะพี่น้องเนาะเออ
เอาใจเอาใจผู้ฟังเอาใจผู้ชมด้านหน้าเวที
ครับ แมนครับ เออเอาจัดมาครับอาจารย์
ในใจอยากได้สองมากผัวเขาคุณแม่ทั้งคุณว่าน้องให้แม่เถอะแม่อยากสิเมื่อบานแล้วว่าสั่น อยากเมื่อบานนี่อยากนอนหรือว่าคิดฮอดคุณสามีแม่ พิเศษสำหรับคน ที่แอบหลายใจนิดหน่อย
อย่าเฝ้าหนีเมื่อนอนเด้อพี่น้อง
คิดไว้ในใจ น้องก็อยากได้ถึงสองแต่กลัวผิดพี่ผิดน้องถูกคนมองว่า บ่ดี สิเลือกผู้นั้นก็ยังเสียดายผู้นี้ ตัดใจบ่ได้อีหลี หากพี่สองคนเฮา ถ้าดวงชะตาที่ยังน้องพายมารู้ ให้สองชายสุดที่รัก มาเป็นคู่ของฉัน ถอนตัวบ่ได้ ในเมื่อหัวใจผูกพัน ต่างคนต่างก็สำคัญ แบ่งปันหักบ่ลงตัว คันเป็นไปได้ ในใจอยากได้ถึงสองหัวอยู่ว่าบ่ถูกต้อง แต่น้องก็คืนไป ทั่ว หนึ่งหญิงสองชายหักอายหลายจะตาย ใครสิว่าโซ กะสร้างลังเทือ เอาจังได้ น้องกับความหัก บางเมื่อนั่งเศร้าเฮ็ดคือเอากะยานพ้นสามันเป็นไปบ่ได้ บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาน้องบ่กิ่งปานนั้นดอกอาเพียงแต่คือมา ในใจ อยากได้ สอง เลือกกับว่าใด เลือกกับว่าใด
เออ
ซ้ายก็ดี
เออ
หัวก็ดี
เออ
แต่ว่าก็สิเลือกได้ผู้ใดไงก็เลือกผู้นั้น
นี่ดีเอาสองคนนี่ดี
เอาจังได้ดี นอกับความหา บางเมื่อนั่งเศร้าเอ็ดคือเว้ากะยานคนสางมันเป็นไปบ่ได้บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาน้องบอกเก่งปานนั้นดอกว่าเพียงแต่คิดว่า ในใจ อยากได้ สอง
ครับปริญญาตัดเข้าสู้นะครับให้ทางพิธีการได้ครับพี่น้อง
มวนว่าพี่น้องครับผมมือสดๆนะเพราะท่านถึงไงหรอกครับ อ่าตอนนี้ ยังยนพระป่าก่อนนะครับอ่าขอบคุณอ่า ศิษย์เก่าทุ่งศรีเมืองวิทยา ทุกคนนะครับ ตอนนี้ยอดพระป่านะครับทะลุหนึ่งหนึ่งล้านสามหมื่นบาทครับปรบมือสดๆหน่อย โอเคครับขอบคุณครับ
บาทหนึ่งล้านสามแสนบาทวสันว่าเอ่ย โอ้ยหนึ่งล้านสามหนึ่งล้านสามหมื่นบาทวสันว่า
ค่ะ
ครับผม เออ
เราบ่ได้ยินแล้ว
<laughs> หูเราดับแล้ว
อ้าว เป็นจังไดอาจารย์เมื่อกี้ตาแล้วปวดเหี่ยว ไปเหี่ยวก่อนบ่พี่ โอ้ โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวอย่าเป่าไปเหี่ยวอันมันไว้สักก่อนอันนั้นขออนุญาตใส่หนี่ใส่สินอีแม่ทั้งสุดเขียวผลละแว่นตาดำผู้เด้เพิ่น มักผัวเขามาถามว่าแล้วยังมาถามว่าให้แม่มักได้บ่ว่าสั่น
เออ
มักผู้ใดล่ะแม่
เป็นอย่างคือมักแต่ผัวเขาแท้ผัวเจ้าของมันเป็นอย่างคือบ่มักซะเด้
จ้า ค่ะ
มันบ่ซ้ำเศร้าบ่ผัวเจ้าของนั่น
คันบ่เอาผัวเจ้าของเอามาทางพี่เด้อแม่แนวมันหายากตัวนั้นบ่แม่นเฮ็ดเตะกับพ่อ
เออ
เอาฉันออกไปจากไกลๆอันหยังนี่เดมาหยังน้อนี่ กินบ่ได้ตัวคุณพี่ มันกินแล้วมันรักษาหีบ่ค่อยกลุ่มบ่เลยบ่อยากกินปานใด โอเคค่ะถ้าร้องได้ขอคืนได้ไหมคะขอคืนสักร้อยได้ไหมโอเคนะคะโอ้ยเป็นพยานได้คุณแม่คุณพ่อ อันลองเพลงให้เราแล้วเสียให้นั่งลอยนึงแต่ว่านั่งบ่ดื่มนะคะขอบคุณค่ะ เอาลงศูนย์มักหัวเขากันละกันค่ะ ขอเสียงคนแอบมักหัวเขาได้แล้ว วันไหน พี่ ว่างว่าง แวะมาหาน้องบ้างไม่เป็นไร ไอเห็นใจคนคอย หัวหาวทางมา บอกอะไรเดือนหนึ่งมาเพียง สิบครั้ง สิบเอ็ดครั้ง สิบสองครั้ง พอมีหวังได้หรือไม่ ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ ถ้าพี่ตำแหน่งโดยเป็นเมียอายแบ่งดังกันเด้ น้องชาย พิเศษตามที่ตามคำขอค่ะ ลูกเด้อวันนี้ลูกเด้อแม่สิพระเจ้าอย่างเดียวละเด้อ เห็นใจฉันบ้างว่างไหม สักอันพอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหม แวะมาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ จะตัดเยื่อใยไปละละไม่ประ ลบหน้าตายพันรยาของตัว พอเธอหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาผ่านสักเดือนก็ยัง ดี เป็นอย่างพี่ละมาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่ละมาป่ามาปล่อยให้นางไอ้เจ้ามันได้สิพอละถ้าไอ้แม่มาอยากหัวหน้าหัวเพื่อนเป็นทุกข์และตะมันวันดวงว่าพี่และเศร้า รักพวกเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบผู้บอยพาผู้กินเหมือนแมวสิ้นวีแววปราย มาของผู้กิน ดึกดึกฉันนอนซบเศร้า มานี่เขาผู้กอดเมียกอดลูก รู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความมันถูกนั้นมันยังฟัง ใจ มาพวกที่ดีใจน้ำแน่มาพวกเมียที่ใจน้ำแน่ได้มาแม่ผู้ได้ทำเอิญอย่าเมินนายนะเอลองผู้นี้ยังเอื้อมาท่านไม่แต่บ่มีเสียดายคือหวังออกกันอา วันอ่างนั้นที่มีบ้างไหมพี่ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม ถึงความน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจหรือว่าเมียเหมือนกันความสัมพันธ์ฉันยอมลงตัวใครว่าชั่วรักผัวทางบ้าน คนคนไกล อยู่อย่างทรมานถูกประจานว่าเมียน้อยต้องคอย คุณ หัวใจมนละยามนอนมาเมหัวใจมนละยามนอนมาเมหัวใจเอผู้มีบันนอนเสนออายบาดอได้แต่รอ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 ได้แต่รอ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  ได้แต่รอรอแล้วรอแล้ว นอนรอพวกเขา มันแสน กลุ้ม ข้อมูลมากไม่อยากรักค่ะเพื่อนล่ำเปล่าค่ะสองผลงานก่อนล่ำในช่วงนี้จ้า ฟอนใส่กันเนื้อปลาเด้อ